ไปแล้วนะมาด้า3 56 กิโลเมตรนะใช้ระยะเวลาเดินทางทั้งหมด 1 ชั่วโมง ลุย อันดับแรกเลยนะครับ ต้องขอบพระคุณพี่เต้แล้วก็น้องช็อปด้วยซื้อออนไลน์แบบ 100% คันนี้ลูกค้ายังไม่เคยเห็นรถเลยแม้แต่สักครั้งเดียว อยู่ใกล้กันแค่นี้เองอ่ะลาดพร้าวอ่ะ 50 กิโลเมตรใช้ระยะเวลาเดินทาง 1 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ยังไม่มาดูรถเลยต้องไว้ใจผมขนาดไหนก็เหมือนเดิม สดไม่แวดโอนให้ฟรีแล้วก็ส่งให้ฟรี ไปกันเลย น่าอิจฉาพี่เต้แล้วก็น้องช็อปเหมือนกันนะเนี่ย คือรถราคาแสนกว่าบาทอะมันจะเพียบพร้อมไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ ออปชั่นสุดว้าวเลยนะครับ แล้วบอกได้เลยว่าเครื่องเกียร์เนี่ยโคตรนิ่มขับสนุกมากนะอัตราเร่งคือดีมากๆเลย ได้ระบบเกียร์ paddle shift มาช่วยเนี่ย สนุกสุดๆ ความร้อนน้ำดันก็หมดห่วงด้วย ผมขับมาได้สักประมาณ 30กว่าโลแล้ว confirm ได้เลยคันนี้ เชิญตรวจเลยพี่เนี่ยเคยคิดไหมว่าจะซื้อรถแบบไม่ดูรถเงี้ย
อืมไม่เคยนะ <laughs> เพราะดูหลายจริงๆดูหลายคันแล้วนะ
เพราะพี่กับผมนี่ห่าง
ถามไปหลายรอบแหละ
อ๋อแต่ไม่ทัน
แฟนมาเห็นคันนี้ก็โอเคครับ
เห็นตั้งแต่เพิ่งเข้าเลย สภาพคือแบบว่ายังงอมๆอยู่เลยนะ ตอนนี้ก็เก็บสีเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วพี่แล้วก็สปาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
ลองตรวจสอบดูก่อนนะ น้ำมันเครื่องบอยถ่ายให้พี่แล้วนะ ปีหนึ่ง10,000 โลนะครับ
อ่า
อันไหนถึงก่อนก็เปลี่ยนเลย แล้วก็น้ำมันเกียร์ก็40,000นะครับ พี่ขับไปได้เลยมีปัญหาอะไรก็โทรหาได้เลยนะครับ บอยรับประกันเครื่องเกียร์ให้พี่อยู่แล้วปีหนึ่ง10,000 โลนะครับ สร้างรับประกันไม่มีชนไม่มีความไม่มีน้ำท่วม พี่เต้ขี่เข้าศูนย์ตรวจเช็คได้เลย ถ้ามีชนพี่ความน้ำท่วมก็คืนเงินให้นะครับ ไม่ต้องกังวล
ได้ครับ
ซันรูฟอะไรก็ใช้ได้ปกติครับพี่ แอร์หนาวเลยไม่ต้องพูด ความร้อนก็ปกตินะครับ ไม่เคยติดแก๊สได้ลองดูภายในหน่อยนะ เป็นไงพอได้ไหม
ได้เลยครับ
กล้องมองหลังก็มีให้ด้วยนะพี่เต้ จอแล้วก็ใช้งานได้ปกติ พี่แชร์เน็ตเข้าไปก็เล่น YouTube Facebook ได้เลยนะ
ครับผม
Netflix ได้เลย แอร์เป็น dual นะ แยก 2 ฝั่ง หลังคาซันรูฟก็ใช้ได้ปกตินะ พี่เต้ถามหน่อย พี่เต้ลืมเปล่าว่าซื้อรถคันนี้ราคาเท่าไหร่เพราะว่าจำแปลกมาก
ครับผม
179 แต่พี่เต้มาจำไปเท่าไหร่
ครับผม ผมมา
89,000นะ
89,000เออใช่
สงสัยคิดว่าซื้อรถ 189 แน่เลยใช่ไหม ราคา
<laughs>
179 นะ ผมบอกก่อนนะ
ลืมลืม
ไม่เคยเจอกันนะ เราสองคนเนี่ย
ใช่ครับ
เคยเห็นหน้ากันไหมไม่เคยแล้วไม่ถึงกล้าโอนไปถึง 89,000คุณครับ
ไม่เคย มั่นใจมั่นใจดูหลายรอบแล้ว
สรุปวันนี้รับไหมครับพี่
รับ
ขอบคุณครับโอเค เดี๋ยวถ่ายรูปหน้ารถหน่อยนะ 1 2